ทุกคนนี่ต้นบอน เอ็มไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะทุกคนเพราะว่าเอ็มปล่อยให้เขาขึ้นแบบธรรมชาติเลยนะ ตอนนี้เอาออกจากกระถางหมดแล้วจ้าเป็นไงคะ นี่อีเหนาบ้างฮกหลงบ้างสารพัดสารเพอยู่ตรงนี้แล้วค่ะทุกคนดูใบ เอาลงดินแล้วทุกคนให้เขาอยู่เป็นหย่อมๆแล้ว นี่นี่ เอาลงดินแล้วจ้าเอาลงดินแล้ว นี่ให้เขาขึ้นธรรมชาตินะคะทุกคนเอ็มไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนาะ ให้เขาขึ้นตามธรรมชาติดูต้นนี้ทุกคนดูใบ ป๊าดใบใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวจง ตอนที่หน้าแล้งมันอยู่นี่ นั่นเดียวกันทุกคนเดี๋ยวต้องเอาออกจากกระถางอันนี้ อันนี้ต้องเอาออกจากกระถาง นี่ทุกคน อันนี้ไก่สุดสงวนนะคะ นี่นี่นี่เอาดินมาไถไว้ตรงนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวต้องเกลี่ยดินแล้วเนี่ยมันต้องงอกขึ้นมาอีกเยอะได้หน้าฝนนี้ทุกคน นี่นี่ อันนี้มันเริ่มแทงยอดออกมาแล้วจ้า นั่น นี่เลย นี่เลย อันนู้นฮกหลงสีขาวนะทุกคนนู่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 น อันนี้มันจะไม่ได้ว่าเงาะป่าหรืออินนั่งวัวแดงทุกคน ลืมหมดแล้ว เดี๋ยวมันขึ้นให้เขาขึ้นธรรมชาติเลยตอนนี้ อืมเป็นไงคะทุกคนสวยไหม อืม นี่พามาดูต้นบอนบ้างทุกคนเสน่ห์แสงจันทร์ เสน่ห์จันนาคเสน่ห์จันนาคพูดผิดนี่ ฝนตกไม่ต้องดูแลเขาเยอะ สวยมากต้นนู้นโหยสีสดมากเลยทุกคนดูดิ ดูใบนะทุกคนโอ้โหใหญ่ ใหญ่มากทุกคนใหญ่กว่าหน้าเอ็มอีกอันเนี้ย อ๋อดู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  โอ้ใหญ่มากทุกคน สวยมากหกหลงหกหลงกัดสีแล้ว ให้เขาขึ้นธรรมชาตินะคะทุกคนแน่นเลยดินตรงนี้เดี๋ยวต้องมาเกลี่ยละ ต้องมาเกลี่ยแล้วจ้า เป็นไงคะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดูต้นบอนสวยๆนะจ๊ะ เยอะแยะมาก ปล่อยขึ้นตามธรรมชาตินะทุกคน ปีหนึ่งเขาก็เงยเงยขึ้นมา ไม่ได้เขาไม่ได้ตายนะคะทุกคน ถึงเราไม่รดน้ำอะไรเขาก็ไม่ตายนะ ปีหนึ่งก็ให้เขาก็ออกมาตามธรรมชาติเขาดีกว่า แล้วเขาจะแข็งแรง ถ้าเราไปดูแลมันเยอะนะ เขาไม่แข็งแรง เอ็มดูแล้ว เอ็มเลยปล่อยเลย ให้เขาผลัดใบของเขาเองเลยทุกคน ปีหนึ่งเราก็มาชื่นชมความสวยเขาครั้งหนึ่งพอ นี่ อันนี้คือลงดินหมดเลยทุกคน ให้อยู่บนดินหมดเลย เอ็มเทออกจากกระถางทุกคน ยังไม่ได้แบบเกลี่ยเลยนะ ตอนที่ว่าหน้าแล้งเทเขาออกจากกระถางทุกคน แล้วก็ยังไม่ได้เขี่ยดินเลย กลายเป็นว่าพอฝนตกดูเขาใส่แตกใบขึ้นมาทุกคนสวยมาก อันนู้นก็เหมือนกันดินยังเป็นก้อนอยู่เลยทุกคน พอโดนน้ำฝนถึงป่าเห็นไหม เขาไม่มีวันตายทุกคนต้นบอนอะ แต่ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยดูแลเขาเยอะนะ โอ้โห เอ็มว่ามีแต่แบบเสียตังค์อะ ถ้าเราใส่ดูแลเยอะเกินอะ นี่ สวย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 ทุกคน สรุปแล้วเอ็มไม่ก็ขึ้นธรรมชาติ เดี๋ยวจะมาเกลี่ยดินให้หมดเลย มาเกลี่ยดินให้หมดเลย ทุกคน ดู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  สวยจริงๆ วันนี้พาทุกคนมาดูต้นบอนสวยๆนะคะ ทุกคน หลังเขาเจอน้ำฝนนะคะ หนึ่งปีแล้วที่เอ็มไม่ได้หายทุกคนดูบอนนะ เอ็มก็ปล่อยเขาแบบ ใบเขาแบบร่วงลงไปเองหายไปเองเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าปีหนึ่งก็เราได้มาชื่นชมความสวยเขาเนาะ นี่พอเขาได้น้ำฝนทุกคนเห็นไหม เขาไม่มีวันตายทุกคน พอเราไปดูแลเขาเยอะนะ ตาย เน่าบ้างอะไรบ้าง พอเราไม่ได้ดูแลนะทุกคนไม่เน่าค่ะ รอขึ้นไปเลยหนึ่งปี นี่เป็นไง สวยงามค่ะทุกคนจ๋า หนึ่งปีชื่นชมความงามเขาครั้งหนึ่งพอ ให้เขาขึ้นเองตามธรรมชาติ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะทุกคน ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ และจะกลับไปเยี่ยมชมนะคะ จะช้าจะเร็วก็ถึงนะคะทุกคน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า